อ่า
ค่ะ
ปีนี้อาม่า
แปดสิบค่ะ
อายุแปดสิบแล้วเป็นไงบ้างคะกับ
ค่ะ ขึ้นแปดสิบ
กับวัยแปดสิบที่เราได้รับมา
ก็ ก็ยังไม่รู้จะถึงเก้าถึงถึงเก้าสิบหรือเปล่า
เออ
ก็ก็แปดสิบก็ยังดีค่ะ
ค่ะอาม่าจากจากความสำเร็จต่างๆงานอาม่าเยอะขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะงานเยอะขึ้น
ดูแลกันยังไงบ้างสำหรับ
ก็
ทีมทีมที่ดูแลอาม่า
ทีมที่ดูแลก็คือลูกๆหลานๆนะคะเขาก็ดูแลให้ที่หางานให้บ้างเป็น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 ผู้จัดการให้บ้าง
ค่ะ
บางทีไปต่างประเทศเขาก็เอาลูกๆหลานๆเนี่ยไปเราก็ให้ค่าเดินทางเขา
อ่า อืม
ค่าตัวเขาหน่อย
อาม่าให้ด้วย
ให้ด้วยเพราะว่าเขาก็เสียเวลาไปกับเราอะเนาะ
ค่ะ
เราก็ต้องให้เขาเป็นวันไป
อืม
ทุกคนก็ดีโอเคค่ะ
อาม่าพิจารณาการรับงานยังไงบ้างสำหรับ
โดยมากหลานค่ะหลานหลานเป็นคนจัดการดูเขาก็จะดูว่างานเนี้ย
งานที่เข้ามา ค่ะ อืมอืมอืม
มีได้ไปที่ไหนทำอะไรแล้วก็ได้เท่าไหร่
อืม
<laughs> แต่มี
ที่สำคัญ
ที่สำคัญ
อืมอืม
มีจำกัดไหมครับว่างานแบบนี้ทำได้แบบนี้ทำไม่ได้บอกกับคุณหลานไว้ว่ายังไง
ก็บางงานนะคะเราก็จะบอกว่าถ้าสมมติว่าถ้าเป็นงานแบบ แบบ แบบอย่างเป็นยาหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องต้องบอกเขาด้วยว่าเออมันมีอย.มาเปล่ามีอะไรหรือเปล่าแล้วก็เรากินเข้าไปต้องให้อาม่าเป็นคนพิสูจน์ก่อนอย่างครีมบำรุงอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เราใช้ก่อนก่อนที่เราจะบอกคนอื่นได้ไม่ใช่เราไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้แต่ไปบอกคนอื่นเขาเราก็ไม่รู้อีกเกิดคนอื่นเขาใช้แล้วเป็นอะไร
อ่า ค่ะ อืม แสดงว่าที่ผ่านมามีเข้ามาเยอะใช่ไหมครับ
ค่าเยอะค่ะ
แล้วมาปฏิเสธเขาไปยังไง
ไม่ได้ปฏิเสธเลย
เอาละรับ
แต่ก็คือต้องต้องทดลองก่อน
ค่ะถ้าถ้าถ้าเป็นพวกครีมพวกอะไรพวกเนี้ยพวกคือเครื่องบำรุงนะยาเยอะก็เราก็ต้องต้องต้องได้รับผ่านเราก่อนเพราะไม่งั้นเราเราไม่ได้ใช้แต่เราไปบอกคนอื่นเขาแล้วคนอื่นเขาใช้แล้วเกิดเขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เสียทั้งเราเสียทั้งเจ้าของ
รู้แสดงว่าอาม่าเราระวังระมัดระวังเกี่ยวกับการรับงานเยอะพอสมควร
ก็ดูแลดูเหมือนกันบอกหลานค่ะบอกว่าบางอย่างที่เรารับได้เราก็รับ
ค่ะ
ถ้าอันไหนที่มันรับไม่ได้เราก็ ดูเข้าไปก่อนกันละกัน
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกับอาม่าเป็นไงบ้างตอน
สุขภาพเลยค่ะ
ในวัยแปดสิบ
วัยแปดสิบก็ก็เรื่องเข่าเขาก็ดูแลให้
อืม
คอยฉีดเข่าให้ไม่ให้ปวด
ค่ะ
แต่มันมีปัญหาคือหลังกระดูกหลังทรุดอยู่ตอนนี้
อืม
ก็แคลเซียมมันไปเกาะกระดูกแล้วก็ทำให้ขาชา
แต่มาแต่มาแข็งดูแข็งแรงมากเลย
แต่ก็ก็เราสู้นะคะใจสู้
ค่ะ
คือ
ยังออกกำลังกายประจำอยู่ไหมครับ
ออกกำลังกายก็มีนานๆทีค่ะคือออกไปเดินบางทีลูกก็พาไปเดินแถวสวนหลวงรเก้า
นะฮะ
แต่กำลังกายเยอะๆไม่ออกไม่ได้เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับกระดูก
อืม
แล้วอย่างช่วงนี้ต้องระวังหน่อยไหมคะมีเรื่องของฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัญหาฝุ่นเข้ามา
มา
ก็ ถ้าฝุ่นเยอะๆบางทีเราก็ไม่ออกจากบ้าน ไปอยู่แต่ในบ้านแต่ลูกก็บอกว่าแม่อย่าเราออกไปเดินเที่ยวเดินนา ถ้าจะเดินก็ใส่แมสเอา
ด้วยอายุวัยวัยขนาดนี้ครับอาหารการกินจำกัดไหมครับว่าอะไรอะไรรับประทานได้อะไรรับประทานไม่ได้
อ๋ออันนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะเพราะว่าหมอบอกว่าอาม่า ความหวานเริ่มมาแล้วนะ
<laughs> ก่อนหน้านี้อาม่าบอกว่าขาหมูชอบมาก
ค่ะ
ตอนนี้ยังยังรับประทานอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ อะไรกันคะ
ขาหมู
ขาหมูชอบมากแต่ก่อนอาม่าบอกว่าขาหมู
ขาหมูอ๋อ ใช่
number one
เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วค่ะ
คือตัดขาดไปเลย
เออ
ค่ะก็เบาๆไปแล้วไม่เอาละ
ค่ะ
คือก็มองมองไปแล้วก็อันไหน อันไหนที่มันเป็นมันๆเราก็เขี่ยๆหน่อย
อ่ามันถึงวันที่เราต้องแบบว่าบอกลาสิ่งที่เราชอบแล้วใช่ไหมคะอาม่า
<laughs> ดู ใช่ค่ะของหวานนี่เราก็ต้องระวังเพราะเบาหวานหมอบอกว่าเบาหวานเริ่มมาแล้วนะ
อืม ค่ะ
ไอ้นั่นก็มาแล้วนะไอ้นี่ก็มาแล้วนะเอ๊ะทำไมมากันเยอะจังเลย
ยังมีโปรเจกต์การแสดงอะไรช่วงนี้ไหมคะที่เข้ามา
ก็ที่ผ่านไปแล้วก็คือสามเรื่องนะคะ
อืม
ที่ on air ไปแล้วก็มี
ค่ะแล้วมีใหม่ๆเข้ามาไหมคะมา
ไอ้ ส่วนมากจะเป็นของต่างประเทศ
อ่า
เป็นของ สิงคโปร์เป็นของมาเล
ค่ะ
นี่เดี๋ยวก็ต้องไปบินไปมาเลในอีกสองวันเนี่ยต้องไปละ
อันนี้อันนี้คืองาน
แคส
ไม่แคสค่ะเขา
รับแล้วใช่ไหมครับรับแล้วใช่ไหมครับแต่ยังเป็นความลับอยู่นะครับอาม่า ใช่ไหมเซ็นสัญญาไว้ห้ามเผยห้ามเผยแพร่ใช่ไหม
เขาก็ไม่เป็นไรค่ะเขาก็บอกไปได้
เปิดได
อ๋ออัน้นี้คืองานต่างประเทศครั้งแรกไหมครับอาม่า
ต่างประเทศ
เป็นภาพยนตร์ใช่ไหมครับ
มันเป็นภาพยนตร์ก็มีค่ะ
ค่ะ
หนังจีนถ่ายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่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 เปิดฉาย
แล้วอาม่าใช้ภาษา
ใช้
ภาษาจีน
เขาก็ให้ใช้ภาษาจีนแต่เราพูดไม่เป็นเลย
อ๋อ
พูดภาษาจีนไม่เป็นเลยก็ใช้จดเอาคือเขาพูดเขาส่งมาแล้วก็ใช้จดจดเป็นภาษาไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ท่องเอา
ท่องเป็น
ท่องท่อง
ท่องเป็นจีน
ท่องเป็นภาษาจีนแต่ว่าเป็นภาษาไทยเรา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 รู้ภาษาไทยของเราไง
โอ้โห ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องอ่ะบังเอิญ ก็เล่าได้นะบังเอิญเราก็เล่นเป็นคน อัลไซเมอร์
เออ
การที่เราเป็นคนอัลไซเมอร์เนี่ย
อ๋อ
ในหนังมันก็ต้องเหม่อลอยการเหม่อลอยของเราเนี่ยเราก็จะแวบหนึ่งดูบทที่เราเขียนไว้
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
เป็นเทคนิค
แว็บ
เป็นเทคนิคอ่าใช่เราก็จะ
แว็บมาดู dialogue ของเราได้เออ
เปิดเหม่อไปเหม่อมาเราก็หันมองแป๊บแล้วก็เราเพราะเราท่องไว้แล้วเนี่ยเราก็
ค่ะ
เออ
พูดได้ตามตามที่เราจดไว้
อาม่านี่คือการร่วมทำงาน
ต่างประเทศ
ต่างประเทศกับ production ต่างประเทศจริงๆครั้งแรกในชีวิตด้วยไหม
ครั้งแรกไหม
สองสองสามสองสามประเทศแล้วค่ะ
โอ้
จีนมาเลสิงคโปร์แล้วตอนนี้
เลิศอาม่าเป็นเป็นความรู้สึกไงบ้างอุ้ยเราใช้คำว่า
ค่ะ
go inter ได้แล้วนะ
อินเตอร์นะเออ
เขาก็อยากให้ได้เราไปเล่นเราก็เราเล่นก็เล่น แล้วก็มีเด็ก จีนเด็กสิงคโปร์เด็กอะไรก็มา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 รักเราอะ
ค่ะ
เด็กๆนะฮะคนนั้นก็ซื้อไอ้นี่มาให้คนนั้นก็ซื้อไอ้นั่นมาให้อาม่าคิดถึงบางทีก็ส่งจดหมายส่งไลน์คุยกันตลอด
เขาบอกว่ายังไงบ้างเพราะว่าประเทศที่อาม่าไป แสดงด้วยเขาติดตามจากภาพยนตร์ด้วย
ใช่เขาติดตามจากตรงนี้เขาเขาใช่เขาเขารู้จักเขาเขาติดตามจากตรงนี้เลย
เขารู้จักอาม่า อืม เขาเขามาบอกว่าปลื้มอาม่ายังไงบ้าง
ใช่ค่ะเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้ ทำให้ทุกคนเนี่ย เกิดความรัก ผู้สูงอายุเกิดความรัก
อ่า
อาม่าเกิดความรัก
ค่ะ
ที่อยากจะไปดูแล
อืมอืม
ทุกประเทศจะพูดเหมือนกันหมดที่ไป
ค่ะ feedback ดีมากใช่ไหมในต่างประเทศตอนอาม่า
ค่ะค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าอเมริกาที่เราไปอ่ะตอนที่ที่เราจะไป
โปรโมท
ออสการ์น่ะก่อนไปออสการ์น่ะ
ค่ะ
คนอเมริกันเขาร้องไห้เลย
อ๋อ
พอดูหนังเรื่องนั้นแล้วเขาร้องไห้
ค่ะ
ซึ่งเราก็ยังงงเหมือนกันว่าคล้ายๆว่าเขาใช้ชีวิตไม่เหมือนเรา แต่จริงๆแล้วใจเหมือนกัน
อืม อืม
การไปถ่ายทำในต่างประเทศปรับตัวเยอะไหมคะการใช้ชีวิตหรือชีวิตในกองถ่าย
ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะทุกคนก็ดูแลเรา เด็กที่นั่นเขาจะคอยดูแลอาม่าเป็นอย่างดีเลย แม้กระทั่งเดินเข้าห้องน้ำคนก็ช่วยกันจูงคนนั้นก็จูงคนนี้ก็นั่นก็ก็เหมือนคนไทย
นับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาในในช่วงนี้
ค่ะใช่ค่ะ
อาม่าอยากจะบอกอะไรกับ ลูกๆหลานๆบ้างนี่ปีใหม่แล้ว
ค่ะ
อยากจะอวยพรอะไรหลานๆลูกๆหลานๆบ้าง
ก็ขออวยพรให้ลูกๆหลานๆที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศทุกๆคนเนี่ยมีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจน ก็ แล้วก็ ขอให้ กลับไปดูแลผู้ คุณตาคุณยายปู่ย่าตายายเราบ้าง อันนั้นคือบุญที่เราจะได้ ค่ะ
แสดงว่า อาม่ามีเหมือนว่ามีเพื่อนๆหรือผู้ใหญ่หลายๆท่านที่รู้สึกว่าถูกทอดทิ้งจากลูกหลานใช่ไหมครับ
มันก็จะว่าถูกทอดทิ้งก็ไม่เชิงแต่ว่า มันมีความ ระยะห่างกัน
อ๋อเขาจะห่าง
ระยะห่างใช่ไหมครับ
เจนหลานกับเจนอาม่าก็บางคนบางคนห่างกันไปแล้ว
ใช่ค่ะ เราจะรู้สึกได้ อย่างคออย่าง ไม่ใช่ใครเกิดอื่นไกลแม้กระทั่งลูกเราพอเขาแต่งงานไปเขาก็จะจากเราไปเหมือนกับเรามันนั้นแต่เราพยายามอย่าไม่ให้ช่องว่างมันเกิดขึ้นมาก ถ้าเกิดขึ้นมากเราก็จะห่างเขาไปเยอะ
อ่า
เราต้องพยายามทำตัวเข้าใกล้เขา
อืมเว้นระยะห่าง
อ่าไม่ใช่เว้นระยะห่างเราพยายามอย่าให้เว้นระยะห่าง
อยากให้
เอ้ยไม่ใช่ เว้นช่องว่างเออให้มันชิดกันเข้า
เป็นช่องว่างให้มันชิดเข้ามา
ใช่ใช่ใช่
มา เออ
เพราะว่าถ้าเราปล่อย เขาก็จะ ห่างเราไปแต่ถ้าเราพยายาม
ค่ะ เข้าหา
หาเขาหาเขามั่งเราก็อย่าไปจู้จี้เขามากเพียงแต่ว่าเราเข้าหาเขาด้วยความรักอย่างหลานเนี่ยเราโตเป็นหนุ่มๆเนี่ยเจอหน้ากันอยู่ในห้าง
ค่ะ
ยายกอดนะกอดแล้วหอมเขานะ
อ่า
ซึ่งเขาก็โอเค เราทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเราก็จะทำอย่างนี้ คือไม่ให้เกิดช่องว่างว่าเออฉันกับเธอห่างกันแล้วนะฉันไม่
แต่ที่สำคัญอย่าทอดทิ้ง
เราเราก็ยังรักเขาอยู่
แต่ที่สำคัญอย่าทอดทิ้ง
เออ
ค่ะอย่าทอดทิ้ง
ถูกกัน
โอเคขอบพระคุณมากครั
โอเคขอบคุณอา
ค่ะ
บ
ม่าแต๋วค่ะอาม่า
ขอบคุณค่ะ
น้องอินเสิร์ตนะครับ
แต๋ว ถ่ายรูปก่อนนะคะ
ให้น้อง